แตะเลื่อน
เลื่อนกันเนี่ยนี่ทำไง
Enter E เลื่อนแล้ว
ยัง
Enter นี่มันอะไร E X E ใช่ป่ะ
อ๋อ
เอาแค่แตะใช่ไหมแตะแล้วก็กดอะไรอ่ะ
ให้มันแตะแล้วก็กด
Enter
แตะเหรอ ไม่ลองมุ่นก่อนเหรอ
เอาใกล้ๆยอด
อ๋อ
แค่ใกล้ยอด
แค่มันแตะให้ไอ้นั่นมันขยับอ่ะ
เอาแล้วกดอะไรนะ
แล้วก็กดเลื่อนลงมา
เอาแค่ใกล้ๆยอดแล้วกดอะไร
เออเดี๋ยวแล้วข้างล่างก่อนเออ enter
โอเคได้เอาไปเลย
เฮ้ยยัง
อะไรเรื่องอะไรเจ้าเนี่ย
แค่นี้มาทำแค่นี้
เออ
โอ้
ก็คือตั้งไว้แล้วไงกว่าจะได้ศูนย์ไอ้เหี้ย
มาให้กูตั้งนะลงไปให้หมดทำไงเนี่ย
เฮ้ยทำอันนี้ก่อนดิ
ต่อไปมาทำแค่นี้
ทำไอ้นู้นอีกไปหนึ่งวะ
มาทำแค่นี้
ตั้งเหรอให้กูตั้งมั้งดิ
เออตั้ง
เนี่ย ให้โจทย์เลยเนี่ยปรับมั่วๆแล้วแต่
แล้วตกลงไอ้นิ่งเนี่ยเราแค่ตั้งเสร็จ เอาไว้ชนแดง enter ศูนย์ชนปลาย enter ศูนย์แค่เนี้ยไม่ต้องหมุนข้างล่าง
จิ้มยางจิ้มยาง
ยังไม่มาตอนมุ่นเลยดิ ตอนตั้งตอนนั้นนะโคตรยากอ่ะ
ใช่ไหมแล้วทำไงอ่ะ
ตั้งกันไป
อ้าว
วันนี้ก็ไม่ได้
เฮ้ยมันต้อง
กด F2
แตะ
เดี๋ยว
แตะยังแตะยังแตะยัง
ตั้ง
อ้าวอ้าวมาอีกแล้ว
ต้องให้แตะก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดให้หมุนนะอย่าเพิ่งกดหมุนตรงเนี้ยถูกแล้ว
แตะนะ
อ้าว
เดี๋ยวดิ
แล้วสมมติถ้ามันตั้งไว้แล้วใช่ไหมแล้วเราจะวัดเราไม่ออกมันหัวเฮียนี่ตั้ง
แตะยัง
ใกล้ศูนย์ยังเนี่ย
แตะยัง
ใกล้ศูนย์แล้วใกล้ศูนย์ยังเนี่ย
ยัง7 อยู่ 6 5 4 3 2 0
ฮะ
ศูนย์แล้วศูนย์แล้ว 0.7
อ๋อความบ่ายไหม
0.5 0.4
งั้นก็เดี๋ยวไม่ต้องไปเดี๋ยวความบ่าย
ตั้งไงบอกหน่อยดิ
ไปไหมเดี๋ยวความบ่าย
ไปให้ตรงกลาง
ดูตรงกลางเราดูไง
กดดิ
อ๋อดูตรงนู้น
F2 ก่อน
น่ะ
ปึ๊บ
ไม่ทำไม่เป็น
ไอ้ชน
รอหมุน
เดินเดินชนชนชน
มันต้องชนก่อนแล้วกด F2
เออชนก่อนดีกว่า
แล้วกดหมุนเลย
กดลงกดลง cancel
สนยัง
F2 แล้วหมุนเลย
หมุนเลย
ตอนแรกหมุนก่อนมันจะ error
มันไม่โดน
กดมัน error ก่อนไงแล้วเดี๋ยวมันจะออก นี่ออกแล้ว
สนยังสนยัง
ชนละชนละ
เสร็จแล้วกดเลย
กลาง
นี่ให้มันตรงกลางนี่
ห้ามพูดเลย
ไปนิดนึงอ๋อ
สองนะ
เดี๋ยว
F2 แล้วก็หมุน
เอาหมุน
ไป
เนี่ย
เออหมุนเลย
ไปโมมาแล้วแล้วไปแล้วจ่ายนะ
เฮ้ยมาแล้ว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 
จานเครื่องมึงติดอ่ะ
เฮ้ยเสียงดังอะไร เปลี่ยนผมยัง ไม่ได้ ทำแป้งเปลี่ยนยังลูก
หยุดแล้ว
หยุดหมุนกดตัวไหนอ่ะ หยุดหมุนอ่ะ กดตัวไหนอ่ะ
กดตัวเดิม
ตัวเดิมใช่ปะอ๋อ
คิว
อะไรนะ มึงไม่เห็นมันเจ๊งเลย เอ้ามันหมาจะกัดจะทำไงจะปล่อยมันกัด
หมุนดิ เน่
M1 อย่าพึ่งสิ
อ่ะ
M1 เลย
แล้วมันต้องปรับตรงนี้มันด้วยไหม
เสียงดังเหมือนลมไม่พอ
มันดังไอ้นี่
มันต้องให้มันเงียบอะเข้าไปยังให้มันเงียบ
อ๋อตรงนี้ไม่ต้องตรงนี้ให้เข้าศูนย์ไปตรงนี้เข้าศูนย์
เฮ้ยปั่นขึ้นอะไรตรงนั้นล่ะ ไอ้ที่นี่ก็พูดไอ้
ไม่ใช่ไม่ต้องปรับ
พูดจริงเนี่ย
กดอ่ะ
ไม่รู้อะไรปรับมั่งไม่ปรับมั่งกูมัวไปแล้วอ้าวกด F1
นี่มา
แล้วมาปรับตรงนี้ แล้วกด F2 มาเดิม
มันต้องหมุนสองรอบ
2 เออ F2
หมุนเลย
เออหมุนก่อน มันยังไม่วัด
อ๋อรู้แล้วตรงเนี้ยมันต้องขยันตรงโต๊ะเว้ย ตรงเนี้ย
ก็เล่นตรงไงเมื่อกี้
ตรงนั้นไม่ต้องขยันมัน
งงเลยเนี่ย
ปรับแค่นั้นอยู่เนี่ย
ไม่ต้องขยันมันไม่ต้องขยันมัน
หมุน
หยุดหมุนดิ
เริ่มมา
ดิ
เข้าแกนมาปั๊บหมุนไป
ไปอีกหมุน
เข้าเลย เฮ้ย
เย่กด F1
F1 หมุนอีกทีต้องหมุนอันนี้ไหมอ่ะ
มันต้องปรับไอ้นี่ป่ะ
มันต้องปรับไอ้นี้เข้าไปอีกดิไม่งั้นมันก็ไม่ได้กระสุนดิจ้อน
เขา200ป่ะอ๋อไม่ต้องปรับ
ปรับดิปรับ
ตอนปรับเนี่ยปรับต้องปรับก่อนที่จะเข้า
2อีกทีนึง
หมุน
ต้อง3ทีอ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยไปเข้าคำสั่งแรกอ่ะ
อะไรมึงวะ งงแล้ว
เฮ้ยกลมแล้ว
หยุดหมุนหยุดหมุนหยุดหมุน
เฮ้ยบัว
หรือปรับยังดีกว่า
ในเฟซอ่ะไอคนที่ทำท้องป่องไอ้ผมอะกล้ามมันจะไอ้อ้วนตีบ้าง ไม่มีครับ
ได้ละ
อะไร
หนึ่ง
M1
ปึ๊บ คำสั่งหนึ่งเลย เดี๋ยวต้องหมุนตรงนี้ก่อนไหม
ฮะไม่ต้องแล้ว
ปรับดิ
อะไรอ่ะ เขาจะเอาให้ตรงใช่ไหม
ไม่ใช่ปรับความคมวัดความคมอ่ะทีเนี้ย
งั้นก็ปรับอันนี้แหละปรับ
สกิลผู้ชาย
ทำอยู่นี่ใช่ไหม
หกเลยที่หลังของกายอ่ะ
เอาเลย
ไปเอาหัวผู้ชายเลย
เอายัง
กดแน่
F2
ไอ้กดนี้เลยเนี่ยคำสั่งเนี่ย
เมสลิง
เนี่ย
กดเถอะ
กดเลย
1 2 3
อันนี้ไม่ทัน
นี่ มันจะวัดความคมไง
ตกลงคมไม่กลม
คมทำมันคมตามมีสเกล
ตามมีสเกล
คำสั่งอะไรนะ M อะไรนะ
Measuring M E A S
M M อะไรนะ A A S
คืออะไรคำสั่งเนี้ยคืออะไร
วัด
ตัวนี้ใช่ไหม
อ๋อถ้า
Measuring
สมมติเลื่อนไอ้นี่ไปตรงไหนก็จะใช้กดอันนั้นใช่ไหม
กลมเกินอ่ะปรับความละเอียด
ใช้อันไหนก็กดอันนั้น
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ลูกศรอยู่นี่
อ๋อ
อ้าว
เฮ้ยกดนี้ขึ้นไว้ เอาสองวันวะ
กดไม่ได้
เออเนี่ยมึงปล่อยแค่เนี้ยหยุดเนี่ยหยุดไว้เออเนี่ย
F1
กด F1 จะละเอียด
กดตรงไหนเลือกความละเอียด
นะ
แปะกับเครื่องไม้เนี้ย ค่อยๆปรับดิ
ตอนนี้กูค่อยๆเนี่ย
มาแล้วมาแล้วแล้ว
มันเลยนี่ปล่อยแล้วเนี่ย
ไม่เป็นว่ะ
ปล่อยเนี่ย
เฮ้ย ได้ แม่กู
ดับ
ยอดความเหี้ยจริงเลยโอ้ยเลย
ให้เพื่อนเขาวัดก่อนแล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วกูต่อคิวเดี๋ยวเรียกอาจารย์วัดงานก่อน
ไม่ชัดเลย